สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการค่ะ พบกับอาจารย์ปานเทพโพพงพันธ์อีกเช่นเคย อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เราคุยกันมาสองวันเนี่ยนะคะ อาจารย์เกี่ยวกับเรื่องน้ำตาลเรื่องหวานหวานเลยกลับไปนึกถึงเวลาที่ผู้ใหญ่เขาบอกหวานเป็นลมขมเป็นยา
ใช่
เลยชักจะคิดแล้วว่าโอ้โหหวานนี่ไม่ค่อยดีแล้วนะคะเนี่ย
หวานไม่ดีครับแล้วก็เป็นภัยต่อร่างกายอย่างมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลายโรคที่เราเป็นจากการกินหวานเกินผมยืนยันเลยครับ
อืม
และถือว่าเป็นวิวัฒนาการของมนุษย์ที่ทำลายมนุษย์กันเอง
ค่ะ ค่ะ
ก็คือความหวานจากน้ำตาลนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะการกินเกินนะครับ เรามาคุยกันต่อเพราะเวลาจะน้อยมาก ผมจะพยายามจะสรุปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
งานวิจัยผลกระทบของน้ำตาลต่อไขมันในเลือด คือเราเข้าใจแล้วว่าน้ำตาลเก็บสะสมในรูปของไขมัน
ค่ะ
น้ำตาลค้างอยู่ตามหลอดเลือด กลายเป็นอนุมูลอิสระ สร้างความเสียหายกับให้กับหลอดเลือด ร่างกายจะสังเคราะห์ แอล ดี แอล หรือไขมันที่ไม่ดีไปพอกตามหลอดเลือดเพื่อรักษา
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่มีน้ำตาลมากจึงเป็นปัญหากับเรื่องไขมันในเลือดด้วยในคราวเดียวกันนะครับ เริ่มต้นจากงานวิจัยชิ้นนี้นะครับ ก็คือว่า เราเข้าใจก่อนว่า น้ำตาลทำให้เกิดอนุมูลอิสระในกระแสเลือดได้ เมื่อเข้าใจตรงนี้ได้ แปลว่าเราเข้าใจผลกระทบหลังจากนั้นทันที หลังจากนี้ผมก็จะอธิบายเป็น เป็นกระบวนการลูกโซ่แล้วกันนะครับของไขมันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ครับ พอทันทีที่เรามีการอักเสบของหลอดเลือด มีน้ำตาลอยู่เนี่ยนะครับ ร่างกายก็จะมาพอก ตามหลอดเลือด นับวันก็จะตีบลงไป
อืม
กล้องมาทันไหมครับ ทันนะครับ อันนี้ครับ ถ้าน้ำตาลในหลอดเลือดมากก็จะเกิดการอักเสบ ไขมันก็จะพอกพอกมาเรื่อยๆนะครับ จนวันหนึ่งเนี่ย ส่วนที่พอกนี่แหละครับคือ แอล ดี แอล ที่เราประณามว่าเป็นไขมันตัวเลว เราก็ไม่ควรประณาม แอล ดี แอล นะครับ จริงๆเราควรจะประณาม
เขาก็มาทำตามหน้าที่เขา
ใช่เข้ามารักษาเรานี่แหละครับ เพราะว่าไม่งั้นเราก็เกิดการเสียหาย เขาก็มาพอกบริเวณแถวนี้เพื่อเอาเนื้อเยื่อเอาเลือดเรามาเลี้ยงแถวนี้นะครับ แต่ว่าเรามีมากเกินไปก็เกิดการอุดตันได้ และถ้าเกิดมันรั่วออกมาเพราะว่าแถวนี้เป็นอนุมูลอิสระอีก
ค่ะ
เรากินน้ำตาลเยอะก็ไปอีก หรือ ไขมันแถวนี้เป็นไขมันไม่อิ่มตัว ไขมันทรานส์ก็สุดแท้แต่
ค่ะ
ที่พร้อมจะถูกโจมตีด้วยอนุมูลอิสระได้ มันมีโอกาสที่จะหลุดรั่วไปอุดที่อื่นได้ นี่ก็เลยทำให้คนกินน้ำตาลเยอะ ร่างกายเลยผลิต เอช ดี แอล น้อย คือไขมันที่นำจากหลอดเลือดไปส่งที่ตับน้อย แต่สังเคราะห์ แอล ดี แอล ให้ส่งไขมันไปพอกที่ตามหลอดเลือดมาก ตามทันไหมครับ
ค่ะ
คือปกติเนี่ย เอช ดี แอล จะมีหน้าที่เอาไขมันตามหลอดเลือดไปส่งที่ตับเมื่อหมดหน้าที่แล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดการอักเสบหรือความเสียหายร่างกายก็จะเอา แอล ดี แอล มาพอกที่หลอดเลือดอีก
ค่ะ
ดังนั้นถ้าคนกินน้ำตาลมาก เอช ดี แอล จะต่ำแต่ แอล ดี แอล จะสูง หรือไขมันตัวดีต่ำแต่ไขมันตัวดีจะสูงไอ้ไขมันตัวเลวจะสูง
ตัวเร็วสูง
นะครับ ก็เลยเป็นผลของงานวิจัยตามมานะครับว่าการกินน้ำตาลเยอะ จะทำให้ไตรกลีเซอไรด์เนี่ยสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ นะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า เราพูดกันมาเยอะแล้วว่าพอเราอดน้ำตาลเนี่ยไตรกลีเซอไรด์ลงเลย บางคนอุตส่าห์ไปกดอดไขมันนะครับไม่สู้เท่ากับการอดแป้งและน้ำตาล
ค่ะ
นะครับ นี่แหละครับ งานวิจัยปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ก็บอกเลยครับว่า เป็นอย่างที่เราคิดจริงๆก็คือว่าถ้ากินน้ำตาลมาก เอช ดี แอล ตัวนี้แหละครับ
ค่ะ
จะต่ำลง และ แอล ดี แอล ที่จะไปพอกที่ตับจะสูงขึ้น
อืม
เอช ดี แอล ที่จะทำหน้าที่เอา แอล ดี แอล ที่ไปพอกตามตับ ตามพอกตามหลอดเลือดไปส่งที่ตับจะลดน้อยลง เพราะร่างกายไม่รู้จะสังเคราะห์มาทำไมเพราะว่าหลอดเลือดอักเสบเต็มไปหมดหลอดเลือดเสียหายมากร่างกายก็จะสังเคราะห์ แอล ดี แอล ให้สูงขึ้น ต่อมานะครับก็คือ นอกจากนี้แล้วเราก็จะค้นพบว่า มันยังทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้นด้วยแต่ถ้าเรามีความรู้เรื่องคอเลสเตอรอลเราจะรู้ใช่ไหมครับว่าเราไม่ต้องกลัวคอเลสเตอรอลแต่ที่เรากลัวเพราะว่าคอเลสเตอรอลสูงขึ้นเพราะร่างกายตั้งใจสังเคราะห์เพราะมีการเสียหายของหลอดเลือดเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
คราวนี้ก็จะพบว่าคอเลสเตอรอลสูงขึ้น แอล ดี แอล ต่ำแต่ H ขออภัยครับคอเลสเตอรอลสูงขึ้น
เอช ดี แอล
เอชดี แอล ต่ำ
ค่ะ
แต่ แอล ดี แอล กลับจะสูงขึ้นคือไขมันตัวเลวสูงขึ้น
ค่ะ
ไขมันตัวดีลดน้อยลงนะครับ จากนั้นเสร็จเนี่ย อันนี้งานวิจัยที่ผมพูดเมื่อคราวที่แล้วนะครับปีสอง เอ่อ สี่ปีที่แล้ว
ค่ะ
ว่าถ้าเราลด แป้งหรือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไตรกลีเซอไรด์ลดลงจริงๆลดลงกว่าการกินไขมันซะอีกลดคาร์โบไฮเดรตลงลด
ค่ะ
วี แอล ดี แอล ลง ลด คาร์โบไฮเดรตลงนะครับจะพบว่าช่วงแรกอาจจะมี แอล ดี แอล สูงขึ้นเพื่อแก้ปัญหาการอักเสบของหลอดเลือดจากนั้นจะลดลงเอง
ค่ะ
แต่ เอช ดี แอล คือไขมันตัวดีสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสูงกว่าการอด ไขมันซะอีกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการลดแป้งน้ำตาลมีนัยสำคัญต่อการพัฒนาฟื้นฟูระบบหลอดเลือดอย่างมากนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับเราก็ยังค้นพบว่า น้ำตาลยังสามารถเพิ่มระดับสื่อประสาทที่ชื่อเซโรโทนินที่ส่งผลทำให้หลอดเลือดแดงหลอดเลือดเนี่ยแคบและตีบลง
ค่ะ
คราวนี้ ปัญหาก็เลยเบิ้ลเลยครับทั้งไขมัน
อืม
ทั้งหลอดเลือดตีบ
ค่ะ
ผลก็คือทำให้เป็นโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดได้
โอ้โห
ก็จะตีบลงทันทีนะครับจากนั้นพอตีบลงก็จะทำให้ผนังหลอดเลือดค่อยๆหนาขึ้นและแข็งตัว
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นผลทำให้ความดันโลหิตสูงสูงขึ้นเพราะทุกอย่างมันตีบลงไปหมด
นี่น้ำตาลตัวเดียวเลยนะคะเนี่ย
น้ำตาลอย่างเดียวพอมี หลอดเลือดตีบเราก็ต้องส่งแรงดันไปไกลขึ้นแรงมากขึ้นเพื่อส่งเลือดไปให้ที่ปลายเซลล์เราให้ได้
ค่ะ หัวใจทำงานหนักขึ้น
หัวใจก็ทำงานหนักมากขึ้นนะครับแล้วก็พอเรามีหลอดเลือดแข็งตัวมากๆก็ทำให้เกล็ดเลือดเกาะตัวทำให้เกิดการอุดตันในเส้นเลือดเพิ่มขึ้นไปอีก
ค่ะ
จากนั้นก็ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดและโรคหัวใจรวมถึงโรคหลอดเลือดสมอง และสามารถทำให้เยื่อบุเส้นเลือดฝอยทำงานไม่ดี ทุกอย่างก็แย่ลงหมดถูกไหมครับ บางคนเป็นโรคเส้นเลือดขอดนะครับปูดขึ้นตามขา
ค่ะ
ก็เพราะกินน้ำตาลด้วย กินมาก นะครับบางคน ปัญหาหลอดเลือดก็ลุกลามไปถึงการปวดหัวไมเกรนได้ด้วย
อืม ค่ะ
เพราะว่าหลอดเลือดมันส่งเลือดไปไม่ดีครับหลอดเลือดมีปัญหามากบางคนก็น้ำตาลแล้วอาการปวดหัวหายไปเลย
ต้องให้ลองกับตัวเอง <laughs> ค่ะ
ต้องลองนะครับ และน้ำตาลทำให้คลื่นสมองที่เรียกว่าเดลต้าอัลฟาเทตาเพิ่มสูงขึ้นซึ่งทำให้ความสามารถของจิตในการคิดอย่างปลอดโปร่งเกิดความแปรปรวนความคิดไม่โปร่งใส แล้วก็ทำให้ฮอร์โมนขาดความสมดุลจริงๆตรงนี้สำคัญมากนะครับเช่นน้ำตาลกดไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำลง
ค่ะ
อัตราการเผาผลาญต่ำทุกอย่างแปรปรวนหมดเลย นะครับผลิตฮอร์โมนไม่ได้แก่ลงด้วยฮอร์โมนที่จะสร้างได้ก็สร้างไม่ได้ กลายเป็นคนเครียดง่ายเพราะฮอร์โมนที่ต่อมหมวกไตที่ชื่อคอร์ติซอลผลิตไม่ได้
อืม
ทำให้บางคนเกิดการอักเสบของผิวหนังง่ายขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าฮอร์โมนตัวเดียวกันที่ต่อมหมวกไตสร้างมาจากคอเลสเตอรอลถ้าอัตราการเผาผลาญต่ำ ก็สังเคราะห์ไม่ได้ บางคนอายุมากขึ้นเรื่องที่เคยทนความเครียดได้จะทนไม่ได้
ค่ะ
บางคนหงุดหงิดขึ้น บางคนเกิดการผื่นขึ้นที่ผิวหนังง่ายขึ้นก็เพราะว่าฮอร์โมนผิดปกติ
ค่ะ
จากการกินน้ำตาลมากนะครับ บางคนก็เลยเป็นโรคซึมเศร้าตามมาเพราะว่าพอเป็นโรคเบาหวานนะครับระบบระดับฮอร์โมนผิดปกติก็เลยมีผลต่ออารมณ์ทำให้เกิด อารมณ์ซึมเศร้าตามมาได้นะครับ ต่อมาก็คือเมื่อน้ำตาลเยอะทุกอย่าง อัดแน่นไปหมดจากการกินหวานเป็นประจำโรคที่ตามมาก็คือน้ำหนักเพิ่มขึ้นและเป็นโรคอ้วน
ค่ะ
ใครอยากลดน้ำหนักนะครับ ลดเอวนะครับ ลดแป้งน้ำตาลให้ได้ก่อนไขมัน น้ำหนักลงแน่นอน
ค่ะ
นะครับ และที่สำคัญก็คือว่าน้ำตาลมีผลต่อความสมดุลของแร่ธาตุด้วย คืออย่างนี้ครับ เมื่อสองวันก่อนผมพูดถึงนมวัว
ค่ะ
ว่ามีตีพิมพ์ของนิตยสารไทม์มีการตีพิมพ์มานะครับว่า มันทำให้ ผู้หญิงเป็นโรคกระดูกเปราะ คนก็เลยมาสนใจว่า มันเป็นเพราะว่าน้ำตาลแลคโตสหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่แลคโตสอย่างเดียว เวลาเราพูดถึงความไม่สมดุลของแร่ธาตุเนี่ย เช่น ร่างกายเราเนี่ยนะครับจะมีการสมดุลระหว่างแคลเซียมกับฟอสฟอรัส คือแคลเซียม สองจุดห้า ส่วน จะมีฟอสฟอรัส หนึ่ง ส่วน อย่างนี้สมดุล แร่ธาตุสมดุลทุกอย่างทำงานเป็นปกติ แต่นมวัวนี่นะครับมีแคลเซียม หนึ่งจุดห้า ส่วน เวลามีฟอสฟอรัส หนึ่ง ส่วน แปลว่ามีแคลเซียมน้อยกว่า และมีฟอสฟอรัสมากกว่า ดังนั้นถ้าเราดื่มมากๆเป็นประจำ ฟอสฟอรัสก็จะเกิน
ค่ะ
ผลก็คือร่างกายก็เลยบอกว่าแย่แล้วฟอสฟอรัสมากไปแล้ว ขับร่างกายก็เลยกระตุ้นต่อมพาราไทรอยด์ให้หลั่งฮอร์โมนออกมาสลายกระดูก ให้กระดูกแคลเซียมมันลดน้อยลง
อืม ค่ะ
แล้วจะได้ขับออกทิ้งไป คนที่ดื่มนมวัวก็เลยเป็นโรคกระดูกพรุน แม้ว่าจะเจริญเติบโตรูปร่างใหญ่ แต่กระดูกเปราะเมื่ออายุมาก
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
นะครับ นี่แหละครับ เวลาเราพูดถึงสมดุลแร่ธาตุเขาจะสมดุลอย่างนี้นะครับ เช่น อย่างเมื่อกี้เราพูดถึงฟอสฟอรัสนะครับ เราจะต้องโยงกับแคลเซียมด้วย นี่นะครับ แร่ธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมีความสมดุลซึ่งกันและกัน ถ้าน้ำตาลทำลายความสมดุลอย่างหนึ่ง จะกระทบอีกอย่างหนึ่งทันที เหมือนกับที่เราพบเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เช่น แร่ธาตุโครเมียม มีความจำเป็นต่อร่างกายมากมายนะครับ ช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายนำโปรตีนไปยังใช้ส่วนที่จำเป็นต่อร่างกาย ป้องกันทำให้เกิดความดันโลหิตสูง ลดความดันโลหิตสูง ช่วยป้องกันเบาหวานทำงานร่วมกับอินซูลิน ระบบการเผาผลาญน้ำตาล ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลทั้งหมดของร่างกาย เพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีต่อร่างกายนะครับ และก็โครเมียมยังมีส่วนช่วยในการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ช่วยเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ช่วยป้องกันอาหาร อาการขาดน้ำตาล และก็ช่วยป้องกันเกิดภาวะอ่อนล้าหมดเรี่ยวแรงอย่างเฉียบพลัน ช่วยป้องกันกระดูกเปราะบาง แต่น้ำตาลทำให้เกิดภาวะขาดโครเมียม
ค่ะ
ยุคหลังๆคนแก่นี่นะครับ จะขาดน้ำตาลถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยขาดโครเมียมถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะยุคเรากินน้ำตาลมาก
ค่ะ
การขาดโครเมียมเป็นหนึ่งปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับโรคผนังเส้นเลือดแข็งตัวและโรคเบาหวานได้ แล้วก็ทำให้เราขาดทองแดงได้เวลากินน้ำตาลเยอะ ทองแดงช่วยเปลี่ยนธาตุเหล็กให้เป็นฮีโมโกลบิน จึง ขาดแร่ธาตุทองแดงก็ทำให้เกิดโรคโลหิตจางอาการบวมโรคกระดูกโรคไขข้ออักเสบรูมาตอยด์ก็เลยมีงานวิจัยค้นพบว่ากินน้ำตาลมากทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อที่เป็นโรครูมาตอยด์
เออ
ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับน้ำตาลอย่างเดียวนี่แหละครับ และก็รบกวนการดูดซึมแร่ธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียมแคลเซียมนี่กระดูกเราแน่นอนแต่แมกนีเซียมสำคัญก็คือสร้างกระดูกฟันเล็บเส้นผมซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้ระบบประสาทส่วนควบคุมการยืดและการหดของกล้ามเนื้อเป็นปกติ ควบคุมกลไกการแข็งตัวของเลือดให้เป็นไปตามปกติส่งสัญญาณระบบประสาทเร็วขึ้นช่วยระบบน้ำย่อยช่วยดูดซึมวิตามิน บี แล้วก็ป้องกันอาการผิดปกติถ้าน้ำตาลรบกวนการดูดซึมแมกนีเซียมเราจะเอาอาหารที่ไหนมาสร้างแมกนีเซียมให้ร่างกายผลก็คือทำให้เกิดเป็นโรคเยอะมาก แค่แมกนีเซียมอย่างเดียวจากน้ำตาลนี่แหละครับความดันหัวใจมะเร็งภูมิคุ้มกันบกพร่องหย่อนสมรรถภาพทางเพศเบาหวานสมาธิสั้นไมเกรนหอบหืดอาการซึมเศร้านอนไม่หลับกระดูกพรุนเป็นโรคภูมิแพ้เครียดแล้วก็การกระตุกของกล้ามเนื้อ สิ่งเหล่านี้มาจากน้ำตาล ทำให้เราดูดแมกนีเซียมไม่ได้ แล้วก็ ทางเดินอาหารนะครับก็มีส่วนสำคัญเพราะว่าความเป็นกรดของน้ำตาลทำให้เกิดโรคกระเพาะอาหารทำให้ลำไส้เกิดภาวะดูดซึมอาหารผิดปกติทำให้เกิดโรคลำไส้อักเสบเป็นแผลทำให้ท้องผูกเป็นกรดนี่เลยทำให้ท้องผูกนะครับ แล้วก็น้ำตาลทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กส่วนต้น และก็เป็นสาเหตุของโรคไส้ติ่งอักเสบด้วย แล้วก็ทำให้เกิดการหมักหมมของแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่ เป็นสาเหตุทางอ้อมๆนะครับของริดสีดวงทวาร แล้วก็มะเร็งก็สำคัญมากเพราะน้ำตาลเป็นอนุมูลอิสระที่จะทำลาย ดี เอ็น เอ หรือรหัสพันธุกรรมให้เสียหายนี่แหละครับหลุดออกมาบ้างกลายพันธุ์บ้าง จากการกลายพันธุ์ของอนุมูลอิสระก็ทำให้เซลล์เราหน้าตาแปลกๆไปเปลี่ยนสภาพไปอย่างนี้ครับอนุมูลอิสระโจมตี นะครับโจมตีไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ก่อให้เกิดปัญหาตามมา นี่คือลักษณะของอนุมูลอิสระนะครับ และอนุมูลอิสระก็ทำให้เซลล์ที่ผิดปกตินั้นเกิดการแบ่งตัวผิดปกติตามมา และก็ใช้น้ำตาลเป็นอาหารในการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและก็ไม่เป็นรูปแบบตามแบ่งตามปกติที่ค่อยแบ่งตามระนาบมาเป็นแบ่งตาม สภาพที่ไร้สภาพการควบคุมเป็นเซลล์มะเร็งที่เจริญเติบโตเร็วมากมีปุ่มรับอินซูลิน ยี่สิบสี่ เท่าของเซลล์ธรรมดาจึงชอบน้ำตาลมากมะเร็ง ใครก็ตามเป็นมะเร็งจึงควรงดน้ำตาลอย่างเด็ดขาดนะครับ และจากงานวิจัยชิ้นนี้เองนะครับก็ทำให้เราเข้าใจโรคเกี่ยวข้องกับน้ำตาลมากขึ้นและทำให้มีงานวิจัยจำนวนมากค้นพบว่าน้ำตาลอาจนำไปสู่โรคมะเร็งเต้านมรังไข่ต่อมลูกหมากและทวารหนัก และก็มะเร็งลำไส้ มะเร็งโดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงและรวมถึงมะเร็งถุงน้ำดีแล้วก็โรคตาก็มีส่วนเกี่ยวพันด้วยครับ
อืม
คือทำให้สายตาแย่ลง
ค่ะ
ทำให้เป็นต้อกระจกมาจากน้ำตาลนะครับหลายคนไม่รู้นะครับ
อืม
และก็ทำให้สายตาสั้นลง
ค่ะ
โดยเฉพาะในเด็กกินหวานนี่แหละครับ
อืม
เด็กบ้างครับ หลายคนมีเด็กนะครับเริ่มตั้งแต่ก่อนคลอดเลยครับกินน้ำตาลมากทำให้เกิดภาวะตั้งครรภ์เป็นพิษ และทำให้เป็นโรคสมาธิสั้นในเด็กถ้ากินนะครับซนปกติอย่าคิดว่าฉลาดนะครับเขาจะใช้แรงเยอะมากเพราะน้ำตาลมันเยอะมากเนี่ยทำให้ซนผิดปกติวิตกกังวลอารมณ์แปลกประหลาดในเด็กใช้
อืม อืม
การแสดงออกผิดปกติอะครับ
ค่ะ
แล้วพอหมดแรงปั๊บเนี่ยตอนบ่ายจะง่วงหมดแรงหมดสภาพเลย
อืม
นะครับ
ค่ะ
ทำให้เด็กง่วงแล้วก็ลดความกระตือรือร้นในเด็กก็เลยเป็นว่าตอนช่วงเรียนเลยไม่ได้เรียนเพราะว่ามีสมาธิสั้น
อืม
พอจะเรียนตอนบ่ายหมดแรง
ค่ะ
ก็เลยค้นพบว่า ใครกินน้ำตาลมากผลการเรียนของเด็กจะไม่ค่อยดี แล้วก็ทำให้เด็กมีความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลามี อะดรีนาลีนหลั่งออกมาอยู่ตลอดเวลาหัวใจเต้นเร็วนะครับ
ค่ะ อืม
และก็ทำให้ระดับระดับฮอร์โมนการเจริญเติบโตลดลงด้วย
ค่ะ
แน่นอนครับจะหาคำตอบแล้วว่าจะทำยังไงต่อ
ค่ะ
นี่ไปอย่างเร็วมากนะครับวันนี้
<laughs> ค่ะใช่
รีบมากเลยนะครับ
แต่ว่าทำให้เราได้เห็นว่าน้ำตาลเนี่ยเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคทุกโรคเลย
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
ผมอยากจะชวนว่า
ค่ะ
จะกินน้ำตาลยังไง
อืม
ถึงจะปลอดภัยที่สุด